สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ก็สำหรับตัวเลขวันนี้นะครับ งวดวันที่ 16 นะครับ 16 ตุลานะครับ 2564 นะครับ วันนี้เราจะมากันที่เลขคุณตาขำนะครับ เลขคุณตาขำนะครับ ซึ่งเป็นเลขวิ่งเลขสูตรนะครับ ซึ่งยังไม่พลาดเลยนะครับ ยังไม่พลาดนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับ มีสูตรก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ของคุณตาขำนะครับ สำหรับตัวเลขตามนี้เลยนะครับ ตาขำนะครับ เลขวิ่งนะครับ งวดนี้นะครับ ให้ 6 กับ 7 นะครับ เน้น 6 นะครับ ตัวเด่น 6 ตัวรอง 7 นะครับ ตัวรองอีกหนึ่งตัวก็ 5 6 7 นะครับ 5 6 7 สำหรับท่านใดนะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับ เลขวิ่งคุณตาขำนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ตัวเลขนะครับ งวดนี้นะครับ ซึ่งเข้าหลายงวดแล้วนะครับ คุณตาขำสลากกินแบ่งรัฐบาล ใครชอบวิ่ง ใครชอบรูด ชอบ 7 ชอบ 6 หรือชอบ 5 นะครับ หรือจะจับคู่ 56 57 67 65 57 ว่ากันไปนะครับ หรือท่านใดนะครับ มีสูตรของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ ในการลุ้นการเสี่ยงในการตัดสินใจนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ตุลา 2564 นะครับ สำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ ตัวเลขนะครับ 5 6 7 หรือท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนนะครับ 6 มาแรงหรือ 7 นะครับ ถ้าใครชอบ 6 นะครับ ก็รูด 6 ไปนะครับ 60 61 62 63 64 65 66 67 หรือใครชอบ 7 ก็ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 หรือใครชอบ 5 นะครับ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 ก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะจับคู่กันเลยนะครับ หรือจะมา 3 ตัว 5 6 7 เอา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ สำหรับวันที่ 16 ตัวเลขนะครับ ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สาธุ สาธุ สาธุนะครับ รวยรวยรวยเฮงๆ นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สวัสดีครับ